ารถึงมากที่สุดคือคำวิเคราะห์จากห้าคณาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคำวิเคราะห์นั้นเองก็ได้รับการโต้กลับจากนักวิชาการจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยวันนี้นั่งอยู่กับเราทั้งสองคนแล้วครับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์จากนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์และอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชจาก ที ดี อาร์ ไอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากเริ่มคุยกับอาจารย์วรเจตน์ก่อนครับ
ครับ
จากบทวิเคราะห์ของอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าถึงองค์ประกอบของคดีในมุมมองของอาจารย์ก่อนครับ
ครับคือจริงๆคดีนี้เนี่ยนะครับมันเป็นคดีที่เกี่ยวกับการยึดทรัพย์นะฮะหรือว่าเราเรียกในทางกฎหมายว่าการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะครับซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายนะครับของปปชนะครับในส่วนที่ว่าด้วยการร่ำรวยผิดปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่กล่าวหาอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับว่าร่ำรวยผิดปกตินะครับ คำว่าร่ำรวยผิดปกติก็คือว่ามีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าหนี้สินลดลงนะครับหรือว่าได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรสืบเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือว่ากับการกระทำการในหน้าที่นะครับ ข้อกล่าวหาของคดีนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกรณีที่มีการกล่าวหามีการกระทำนะฮะต่างๆคุณทักษิณที่เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับทำให้ได้ทรัพย์สินมานะครับโดยไม่สมควร นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ศาลนั้นได้พิพากษานะครับดังที่เราได้ทราบกันว่ามีการยึดทรัพย์สินนะครับบางส่วนจากการขายหุ้นให้กับเทมาเซกนะครับทีนี้สถานะของคดีก็คือว่าคดีนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในตัวระบบปกตินะครับแต่เป็นคดีที่เกิดขึ้นภายหลังการทำรัฐประหารรัฐบาลของของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็ ตัวของคดีนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินหรือคตสแล้วต่อมาคตสได้ส่งเรื่องให้ปปชนะครับแล้วเรื่องจึงมาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วผลของคำพิพากษาก็เป็นที่รู้กันผมเรียนคุณโยนนิดนึงว่าตอนที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาหรือได้มีการอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยกลุ่มห้าอาจารย์เองเนี่ยนะครับไม่ไม่ยังไม่ได้มี แนวความคิดนะครับที่จะมีการออกบทวิเคราะห์หรืออะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นเพราะว่ามันต้องศึกษาประเด็นต่างๆคดีให้เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากที่เราได้อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับซึ่งเผยแพร่ในอีกสัปดาห์หนึ่งถัดมาเนี่ยนะครับเมื่อเราได้อ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยในอีกเจ็ดวันต่อมาเนี่ยจึงได้มีการออกบทวิเคราะห์เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรานั้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาด้วยเหตุอะไรซึ่งต้องเรียนในเบื้องต้นว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกระทำการผิดหรือไม่ผิดเอื้อประโยชน์หรือไม่เอื้อประโยชน์นั้นเนี่ยนะครับในหลายกรณีเราไม่อาจทราบได้หรอกนะแต่ว่าบทวิเคราะห์นั้นเนี่ยนะครับตั้งอยู่บนฐานของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ปรากฏอยู่ในคำพิพากษาซึ่งเมื่อได้อ่านคำพิพากษาทั้งคดีแล้วเนี่ยนะครับที่มีข้อกล่าวหาว่ามีการกระทำห้ากรณีที่เป็นการเอื้อประโยชน์นั้นเนี่ยกลุ่มห้าอาจารย์ก็มีความเห็นว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ
ครับ
ในทางกฎหมายนะครับ
ทีนี้ก่อนจะไปที่ห้ากรณีเนี่ยอาจารย์ให้ความเห็นตอนต้นไว้ว่าการซุกหุ้นเนี่ยไม่เป็นนัยยะสำคัญต่อการพิจารณาคดีนี้เป็นเพราะอะไรครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยเ, เวลาที่จะพิจารณาคดีเนี่ยนะครับมันจะมีประเด็นอยู่หลายประเด็นนะครับมันจะมีประเด็นที่เป็นประเด็นเบื้องต้นนะครับที่จะนำไปสู่ประเด็นหลักในคดีนะครับจริงๆคดีนี้ประเด็นหลักในคดีเนี่ยก็คือว่ามันมีการกระทำของคุณทักษิณไหมนะครับที่สืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็การกระทำอันนั้นเนี่ยทำให้ตัวคุณทักษิณนั้นเนี่ยนะครับมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติหรือว่าได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรหรือไม่นะครับอันจะทำให้ศาลมีอำนาจที่จะพิพากษายึดทรัพย์ได้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปถึงประเด็นนั้นซึ่งเป็นประเด็นหลักของคดีเนี่ยมันมีประเด็นเบื้องต้นที่ตามมาที่นำมาหลายประเด็นมากๆนะครับตั้งแต่ประเด็นเรื่องของกระบวนการในการในการพิจารณานะครับอำนาจของคณะกรรมการกทศอำนาจของคณะกรรมการปปช ความมีส่วนได้เสียนะครับสถานะของประกาศของของคปคนะครับและรวมถึงประเด็นเรื่องที่คุณทักษิณนั้นเนี่ยยังคงครองไว้ซึ่งหุ้นในชินคอร์ปหรือไม่นะฮะประเด็นนี้เป็นประเด็นเบื้องต้นที่นำไปสู่ประเด็นในทางเนื้อหาของคดีทีนี้เรื่องนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ได้ว่าเวลาที่มีการดำเนินกระบวนพิจารณามาเนี่ยนะครับถ้าเกิดประเด็นเบื้องต้นบางประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นซึ่งศาลพิพากษาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ไปสู่เนื้อหาคดีเลยก็ได้อย่างเช่นบอกว่า คดีนี้นะครับเอ่อเป็นเป็นกรณีที่คตสไม่มีอำนาจหรือปปชไม่มีอำนาจกระบวนการพิจารณาเนี่ยทำมาโดยไม่ถูกศาลอาจตัดไปเลยนะครับหรือประกาศคปคไม่ชอบรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดไปเลยนะฮะ ซึ่งประเด็นพวกนี้ศาลก็รับมาโดยตลอดก็มีนะแล้วก็ประเด็นเรื่องซุกหุ้นนะฮะ ประเด็นเรื่องซุกหุ้นเป็นอย่างนี้ครับว่ามันมีความสำคัญคดีในคดีนี้ในแง่ที่ว่าถ้าเผื่อว่าศาลวินิจฉัยว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ถือครองไว้ซึ่งหุ้นในชินคอร์ปเนี่ยนะฮะ ก็ยกฟ้องได้เลยเพราะว่ามันไม่มีประเด็นที่ต้องพิจารณาต่อไปว่าการกระทำมันนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองหรือเปล่าถูกไหมฮะแต่ว่าการวินิจฉัยว่าคุณทักษิณนั้นเนี่ยคงไว้ซึ่งหุ้นเนี่ยมันยังยังยึดทรัพย์คุณทักษิณไม่ได้อยู่ดีต้องบอกว่าตัวเองคงไว้ซึ่งหุ้นเป็นเจ้าของหุ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงต้องดูต่อไปอีกว่ามีการกระทำที่เอื้อประโยชน์กับตัวหรือเปล่าทีนี้ตอนที่เราวิเคราะห์คำพิพากษาเนี่ยเราดูทั้งคดี หมายความว่าเราดูผลสุดท้ายของคดีว่าที่สุดมันมีการทำให้การเอื้อประโยชน์ไหมซึ่งเมื่อเราเห็นว่ากรณีนี้ไม่เป็นการเอื้อประโยชน์แล้วเนี่ยเราจึงบอกว่าเรื่องนี้จะซุกหุ้นหรือไม่ซุกหุ้นเนี่ยไม่เป็นนัยสำคัญละผมจึงไม่ได้เถียงประเด็นนี้นะฮะหมายถึงว่าจะมองว่าซุกหุ้นก็ได้หรือมองไม่ซุกหุ้นก็ได้ผลสุดท้ายก็คือจะไม่เปลี่ยนแปลงผลของการวิเคราะห์นะครับในเรื่องของการกระทำที่เป็นการเอื้อหรือไม่เอื้อประโยชน์เท่านั้นเองครับ
ครับทีนี้มาที่อาจารย์สมเกียรติครับอาจารย์มองภาพรวมๆของคดีในมุมเดียวกับอาจารย์วรเจตน์หรือว่าต่างกันอย่างไรแล้วก็มาสู่เรื่องการซุกหุ้นว่ามีนัยยะสำคัญต่อคดีนี้หรือไม่
ผมคิดว่าประเด็นซุกหุ้นนะครับที่อาจารย์วรเจตน์บอกว่าเป็นประเด็นเบื้องต้นที่นำไปสู่ประเด็นหลักผมคิดว่าเรื่องซุกหุ้นโดยตัวมันเองก็เป็นประเด็นหลัก คือนอกจากประเด็นหลักในความหมายที่ศาลก็พูดนะครับคือมันมาตั้งแต่อัยการฟ้องอัยการก็ต้องพิสูจน์องค์ประกอบสองสามตัวแล้วก็ต้องเริ่มจากซุกหุ้นหรือเปล่า คือเป็นเจ้าของหุ้นนั้นจริงหรือเปล่าไปที่ฝ่ายจำเลยก็คือทนายของคุณทักษิณนะครับและคณะนี้แก้ต่างก็จะเริ่มแบบเดียวกันศาลก็ตัดสินตามสูตรแบบนี้แบบเดียวกันผมคิดว่าเป็นเป็นวิธีการคิดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาและธรรมชาติว่าต้องพิสูจน์ทีละขั้นทีละขั้นสิ่งที่ ผมรู้สึกแปลกใจกับความเห็นของห้าคณาจารย์จากธรรมศาสตร์นะครับคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็คือ ท่านดูเหมือนว่าท่านข้ามขั้นแรกไปแล้วท่านบอกว่าท่านไปดูขั้นที่สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็บอกว่าเพราะฉะนั้นหนึ่งไม่สำคัญเพราะว่าท่านไปดูสอง สาม สี่ ห้า หกมาแล้วนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าวิธีขั้นตอนการคิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่พูดง่ายๆคืออย่างนั้นนะครับคืออาจารย์อาจจะมี คือถ้าจะพิสูจน์ว่าคุณทักษิณ กระทำความผิดในเรื่องนี้และสมควรถูกยึดทรัพย์หรือไม่เนี่ยนะครับวิธีตรงไปตรงมาที่สุดก็คือดูว่ามันเป็นเงินของคุณทักษิณมันเป็นหุ้นคุณทักษิณจริงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ประเด็นนี้มันก็ตกไปอย่างที่อาจารย์วรเจตน์พูดแต่ว่าอาจารย์ไปใช้ความพยายามไปพิสูจน์ว่าข้อสองคือเรื่องภาษีสัมปทานมิตรไม่ใช่เรื่อง ไอ พี Star ไม่ใช่เรื่อง Prepaid ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องมาดูข้อแรกซึ่ง ในวิธีการคิดลำดับนี่มันแปลกๆอยู่ก็จึงเกิดเกิดความสงสัยนะครับแล้วอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งซึ่งอยากอยากขอความเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมไม่คิดตามลำดับที่เขาคิดกันโดยธรรมชาตินะครับอันนี้อันที่หนึ่ง
ประเด็นต่อไปครับ
ประเด็นต่อไปก็คือผมคิดว่าซุกหุ้นมันเป็นประเด็นหลักในแง่ที่ว่าการที่ มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องมูลเหตุและก็แรงจูงใจว่าการที่เราจะเข้าใจทั้งภาพรวมว่าคุณทักษิณ ไปทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกพระราชกำหนดภาษีสัมปทานมิตรก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไป ทำเรื่องให้พม่าให้เงินกู้นะครับก็ดีนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันหลายเรื่องมันเป็นเรื่องที่ต้องเอาเข้าคณะรัฐมนตรี แล้วก็โดยหลักแล้วนะครับถ้าคุณทักษิณมีผลประโยชน์มีส่วนได้ส่วนเสียมันเอาเรื่องเข้าตั้งแต่ต้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะแม้แต่เรื่องของกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับก็ยังมีบทบัญญัติใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นกรรมการของบริษัทและไปทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องมันก็มีปัญหาว่ามันก็ต้องมีกระบวนการของมันและนี่ยิ่งเป็นเรื่องของกฎหมายปกครองนะครับมันยิ่งมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเป็นกฎหมายปปชว่าไปถือหุ้นโดยลำพังก็ยังไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเจตนากฎหมายปปชพวกนั้นก็คือเพื่อมาป้องกันสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วทำไมถึงต้องมาดูเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนก็เพราะว่าแรงจูงใจของคนถ้าเกิดเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นเป็นเจ้าของหุ้นนั้นมันไม่เหมือนกับคนที่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปพิสูจน์เรื่องต่างๆจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องดูเรื่องเหล่านี้ถ้ายกตัวอย่างให้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก็คือเราสงสัยว่าเอ๊ะมีคนใส่แว่นตาดำนะครับเข้าไปในธนาคารแล้วก็ปรากฏว่าสงสัยว่าเงินหายหรือเปล่าอาจารย์วรเจตน์บอกว่าไม่ต้องไปดูว่าใส่แว่นตาดำหรือเปล่าใส่หมวกหรือเปล่าอาจารย์วรเจตน์บอกว่าไปดูลิ้นชักที่หนึ่งเงินหายไหมลิ้นชักที่สองเงินหายไหมไปดูตู้เซฟเงินหายไหมทั้งทั้งที่วิธีดูตรงไปตรงมาก่อนก็คือเอ๊ะไม่สงสัยเลยครับว่าคนใส่แว่นตาดำใส่หมวกกันน็อกเข้าไปในธนาคารเนี่ยมีเจตนาอะไร แล้วมันก็จะไปมีผลที่ทำความเข้าใจแต่ประเด็นอื่นซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะครับเพราะหลายเรื่องเป็นเรื่องที่คุณทักษิณใช้ดุลพินิจในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีร่วมกับคณะรัฐมนตรีอื่นเช่นเรื่องของการออกพระราชกำหนดภาษีสัมปทานมิตรก็ดีเรื่องของการให้เงินกู้กับพม่าก็ดีนะครับเป็นการทำในนามของครม.ซึ่งตัวเองถ้าถือหุ้นก็มีส่วนได้เสียผมจึงคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นหลักไม่ใช่เหรอฮะอาจารย์
ครับอาจารย์ตอบตรงนี้หน่อยครับ
ผม ได้ได้ฮะตอบประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคือจริงๆเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ว่า เรื่องซุกหุ้นเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าจะเป็นประเด็นหลักจริงๆของคดีเนี่ยมันจะเป็นคดีลักษณะอื่นนะฮะซึ่งจริงๆรัฐธรรมนูญมีอยู่สอง สอง สองคดีนะฮะก็คือคดีที่มีการร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่ารัฐมนตรีนั้นยังคงถือครองหุ้นเอาไว้ในบริษัทแล้วก็จะเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งอันนั้นกรณีหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่มีการยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับว่าเอ่อยังมีการถือครองหุ้นอยู่แต่ตอนที่มีการยื่นบัญชีต่อปปชเนี่ยคุณไม่แสดงว่าคุณถือครองหุ้นอยู่เท่ากับยื่นบัญชีเป็นเท็จก็จะเป็นผลทำให้ต้องถูกห้ามหรือถูกตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยห้าปีนะฮะ
เป็นเท็จ ห้าปีครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นประเด็นเรื่องเรื่องซุกหุ้นเนี่ยนะครับถ้าจะว่าไปเนี่ยมันเป็นประเด็นหลักของคดีจริงฮะแต่ว่าผลของมันเนี่ยมันเป็นคดีอีก